สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้พี่มีเรื่องเล่านะคะ เกี่ยวกับ คนโกง ขโมย ขโมยซึ่งซึ่งหน้าเลยค่ะเพื่อนๆ พี่ไปออกกำลังกายนะคะ ไปวิ่ง แล้วก็ไปแอโรบิกมา แล้วพี่อยากกินผลไม้ วันนี้พี่ไปซื้อลองกอง ลองกองโลละสี่สิบนะคะ อันนี้พี่ซื้อมา สี่สิบห้าบาทเพื่อนๆ มังคุดนะคะ มังคุดโลยี่สิบห้า อันนี้ห้าสิบบาท นะคะ แล้วก็พี่ซื้อเงาะมาโลละสี่สิบ พี่ซื้อมายี่สิบบาท แต่ประเด็นมันก็คือพี่อะไปซื้อคนแรก แล้วก็เนาะมีน้องอีกคนนึงเขาพ่วงลูกสาวมานะคะ เขาก็ซื้อเงาะ ซื้อเงาะแล้วก็ซื้อลองกอง มันจะมีลองกองสามโลร้อยนะคะ แต่ของพี่อะพี่ซื้อโลละสี่สิบบาท สามโลร้อยมันจะเป็นแบบมันไม่เป็นพวงพี่ก็เลยไม่เอาเนาะ แล้วน้องคนนั้นเขาซื้อลองกองซื้อเงาะเขาซึ่งเขาโอนไปแล้ว ก็มีผู้หญิงอยู่คนนึงขับรถเก๋งสีขาวมาเพื่อนๆ ขับรถเก๋งสีขาวมาจอดเลยนะ พี่ก็อุตส่าห์ขยับรถพี่ไปรถเครื่องไงมันจะไวนะเพื่อนๆ พี่ก็ขยับรถให้เขาเข้ามาซื้อ เสร็จแล้วเขาก็หยิบลองกองนะเพื่อนๆ ลูกใหญ่อะ หยิบไปสามโล พี่ก็เลยจ่ายตังค์ อันนี้สี่สิบห้า อันนี้ห้าสิบ อันนี้ยี่สิบ เงาะอ่ะ พี่ พี่เพิ่งจะกินเงาะเป็นครั้งแรกเพื่อนๆ เขาบอกเนื้อมันแห้ง ทั้งหมดของพี่อ่ะ มันร้อยสิบห้าบาท พี่ก็ให้ไปร้อยยี่สิบ แม่ค้าเขาก็ ทอนตังค์ให้พี่ห้าบาท เพื่อนๆใช่ไหม ผู้หญิงคนที่ซื้อลองกองสามโลร้อยอะค่ะ หิ้วลองกองขึ้นรถไปเลย แฟนแม่ค้าเขาบอกคนนั้นยังไม่ได้จ่ายตังค์ พี่อะยังไม่ได้จ่ายเงินเหรอ พี่กำลังจะเดินไปเรียกอะ เรียกเขาอะ ว่าให้เอา เอาเงินมาจ่าย สตาร์ทรถไปเลย แต่งตัวดีนะเพื่อนๆ มารถยนต์ดูดิ เดี๋ยวพี่ให้ดูเงาะนะคะ เขาบอกเงาะเนี่ยมาจาก มาจากทางใต้สุราษฎร์ เนื้อแห้งมากเนี่ย ดูเพื่อนๆดู เนี่ยปีเนี้ยพี่เพิ่งจะกินเงาะ แล้วพี่ชิมของเขาอะค่ะ แต่พี่บอกน้องพี่ขอซื้อครึ่งโล เพราะว่าพี่กินไม่หมด หืม เนื้อแห้งมาก พี่จะบอกว่า คนเราอะ มันถึงขนาดนี้เลยเหรอ เมื่อเช้าพี่ไปตลาดค่ะ พี่ไปตลาดพี่ซื้อขึ้นช่าย ไปซื้อมะนาว พี่ชอบทำชามะนาวน้ำผึ้งกินนะคะ มีแม่ค้าคนนึงเป็นป้าค่ะ เป็นป้า เขาซื้อของน่าจะไปขายเพื่อนๆเขาซื้อของเต็มเลย พี่ก็เดินซื้อของเสร็จกลับมา ป้าคนนี้เขาเดินหาของเขาเอาของแขวนไว้ที่รถนะคะ แล้วเขาก็ไปถามป้าคนนึง ซึ่งเขาขายข้าวโพดคั่วค่ะ สรุปของบนรถเครื่องเขาหายหมดเลย พวกขโมยไป เพื่อนๆรู้ไหม ข่าวของแอมไซยาไนท์อะ ที่ตรงลานแอโรบิกอะค่ะ แอมไซยาไนท์อะ น่ะพี่เต้นตรงนั้นเลยเพื่อนๆ ลานแอโรบิกอะ ข้างหลังอะ แอมเขาเดินตรงนี้ใช่ไหมคะ ที่ปล่อยปลานู่นแอโรบิกพี่แม่พี่เต้นอยู่ตรงนั้นเลย ขโมยเยอะมากบันโป่งพี่จะบอกให้ นี่ดูลองกอง ขนาดมีกล้องวงจรปิดนะเพื่อนๆพี่จะบอกขโมยเยอะมากพี่อะซื้อกุ้งมานะ กุ้งโลสองร้อยเพื่อนๆพี่ไม่ให้กุ้งห่างตัวเลยพี่ไปไหนพี่หิ้วกุ้งไปด้วย พี่กลัวนี่ค่ะ เดี๋ยวพี่จะซื้อมาแล้วพี่ก็จะวางของพี่แบบเนี้ยผลไม้พี่อะไม่ค่อยได้ทำไอ้คลิปผลไม้หรอกข้าวเมื่อเช้าพี่กินข้าวอะไรไปเพื่อนๆ พี่เอาอ่า ลูกชิ้นปลาค่ะลูกชิ้นปลาเยาวราชแล้วพี่ทำน้ำจิ้มแซ่บๆเนอะแล้วพี่ก็ซื้อขึ้นช่ายแล้วพี่ก็เด็ดโหระพาหน้าบ้านพี่ก็ซื้อกระเทียมเจียวหอมเจียวพี่มาทำแบบว่า กินนะคะแต่พี่ไม่ได้ถ่ายคลิป เพราะว่า เมื่อเช้าธุระยุ่งมากเลยพี่ก็กินนิดเดียวพี่กินไปน้อยเดียวลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาห้าลูกเองพี่ก็เลยไม่กล้าถ่ายมันกินน้อยเกิน มันก็ไม่น่าดูนะพรุ่งนี้พี่เลยว่าจะผัดกะเพราค่ะดูดิจัดพี่คนเดียวมันก็พอแล้วแค่นี้ค่ะ พี่สงสารน่ะคนขายบอกไม่เป็นไรหรอกก็ทำยังไงก็ได้อย่างนั้นเดี๋ยวเรามาแกะมังคุดนะคะ เนี่ยแต่เราก็ตั้งเงี้ยเนี่ยเนี่ยพี่คนเดียวพี่ก็ซื้อมาพี่ไม่กล้าซื้อแต่เงาะพี่บอกน้องพี่ขอซื้อสักแบบไม่ถึงโลได้ไหมเขาบอกได้พี่หยิบมาเลยเพราะพี่ซื้ออย่างอื่นเยอะแล้วไงคนเดียวอันนี้มันก็ร้อยกว่าบาทแล้ว แล้วลองกองอ่ะ ซื้อมาถ้าเราไม่กินเลยอ่ะเพื่อนๆมันจะเน่า วันนั้นพี่ไม่สบายแล้วพี่อยากกินลองกองแม่พี่ซื้อมาพี่ก็ไม่ได้กินเอาทิ้งไว้สามสี่วันนะข้างในเน่าไปหน่อย เนี่ยเดี๋ยวเราแกะมังคุดกัน เดี๋ยวพี่ให้ดูมังคุดนะคะห้าสิบบาทโลยี่สิบห้า เดี๋ยวพี่จะให้ดูเขาบอกเนื้อดีมากไม่เป็นยางๆ อู้ดูดิ กินก่อน อืม พี่อะชอบกินมังคุดที่เป็นไตๆอะเพื่อนๆพี่ชอบแบบนั้นอะ อืม ชื่นใจ มันจะหวานฉ่ำเมื่อเช้าพี่เจอทุเรียนอ่าก้านยาวมาขายโลละร้อยเองเพื่อนๆพี่อะ ไม่เอาแล้วปีนี้ทุเรียนแล้วพอเวลาพี่ทำคลิปทุเรียนนะก็ชอบมีคนมาถามทุเรียนนกกระจิบหรือทุเรียนอะไรอะนกหยิบอะไรของเขาก็ไม่รู้อะพี่ก็ไม่รู้ พี่อะซึ่งเป็นคนซื้อพี่ไม่รู้หรอกคนขายบอกไงพี่ก็บอกงั้น ชอบมีคนมาคอมเมนต์พี่ว่ามันคือนกหยิบมันคือก็พี่จะไปรู้ได้ไงพี่ไม่ใช่คนปลูกทุเรียน พี่เลย ไม่ถามขี้เกียจ หืม อะไรที่พี่ไม่รู้พี่ไม่ทำอะเพราะส่วนมากจะชอบมีคนรู้ดีกับรู้มาก พี่ขี้เกียจตัดปัญหารำคาญ พี่เป็นคนแบบเนี้ย เราไม่ใช่คนปลูกเขาบอกนกหยิบก็นกหยิบนกกระจิบก็นกจิบนกหยิบก็นกหยิบนกอะไรก็ช่างมันเถอะมันก็คือทุเรียนกินได้เหมือนกัน หืม อร่อย อะไรลองกองดีกว่านะ เงาะพี่ไม่ค่อยซื้อกินเพราะพี่ไม่ชอบพี่ส่วนมากพี่จะเจอ เงาะที่มันฉ่ำน้ำแต่เงาะอีกอันหนึ่งที่มันน่ากินก็คือเงาะทองผาภูมิค่ะมันจะเป็นผงโอ้โหนี่เห็นไหม แอ ลองกองก็เบื่ออย่างหนึ่ง อย่างโอ้โหหวานมาก อืม สภาพพี่เป็นแบบนี้เพื่อนๆ เพิ่งกลับมาเลย สองทุ่มครึ่ง พี่ไปตั้งแต่ห้าโมงอะ อืม อร่อย หวานมากดูดิ พี่จะให้ดู ลูกเล็กๆ อืม แค่นี้อยู่ท้องแล้ว เดี๋ยวพี่จะชง ชามะนาวใส่น้ำผึ้ง แล้วก็ มะนาว แล้วก็ใส่น้ำแข็งนะ แล้วพี่ก็กินพอเช็ดหน้าเช็ดตาอาบน้ำ ดูหนัง แค่เนี้ย ชีวิตคนเรานะมันต้องการอะไรมากมายเพื่อนๆ ให้สุขภาพเราแข็งแรงอะ สุขภาพเราแข็งแรงพอเพียงอะเนาะ พออยู่พอกินอะ อืม ดูดิ อืม พี่อยากเล่าให้ฟังนะ ทีนี้แบบมันก็ไม่อยากเล่าเช้านะ เพราะว่า พี่ซื้อผลไม้มาใหม่ เดี๋ยวดูลูกนี้นะ ลูกนี้มันจะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆ มังคุดสีนี้นะ เดี๋ยวดู น้องเขาบอกมันไม่ใช่มังคุดยางๆที่เขามาเททิ้งกันที่ใต้อะ ไม่มี ไม่ตายแล้ว แข็ง <laughs> แข็งเป๊กเลย พี่บอกไม่เป็นไรหรอก พี่ไม่ค่อยซีเรียสอะ พี่ไม่ค่อยยุ่งยากอะไร โอ้โห ตายแล้ว เป๊กเลย พี่อยากให้เขาเลือกนะ พี่ไม่เลือกเอง พี่ไม่ชอบยุ่งยากอะ ไงก็ได้ มันอยู่ที่ความซื่อสัตย์นะ เขาเลือกดีไม่ดี แต่พี่ก็สงสารเขา โดนโกงไปร้อยหนึ่ง คนมันแต่งตัวดี ขับรถเก่งนะ อือหือ อร่อย เขาไม่ได้มาขายบ่อยไง วันนี้เขามาลงตรงนี้ไง เสียปะเนี่ย ไม่เสียมั้ง อือหือ อร่อย งั้น พี่ก็ ขอตัวอาบน้ำนะคะ พักผ่อนเพื่อนๆ พี่ขอบคุณมากๆเลย ที่เข้ามาดูคลิปพี่ค่ะ ทุกคนเลย แล้วก็กดติดตาม ช่องเล็กๆของพี่นะคะ กดติดตามช่องเล็กๆของพี่ เหงื่อไม่ใช่อะไร เพื่อนๆ ตัวโซกหมดเลย แล้วก็ กดถูกใจนะคะ ให้พี่ค่ะ เหมือนเป็นกำลังใจพี่ทำคลิปต่อไปนะเพื่อนๆ พี่ขอบคุณมากเลย อย่างที่พี่เคยบอกอะค่ะ พี่ทำตั้งแต่ไม่มีคนดู ไม่มีคนกดถูกใจ ไม่มี ไม่มี ไม่มีผู้ติดตามอะ จนพี่มา สองพัน กว่าแล้วเนี่ย พี่ขอบคุณมากเลย ไว้เจอกับพี่ในคลิปกินข้าวนะคะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ